นิิดนิดน์พไทยเฉลิมผลกลับสู่อง r ิ t i r e to the troops With their respective colors of victory. <laughs> the desperate for us, unknown, slap, leaves the royal village. ของสนามหลวนั่งฟังเสียงไชโตหูร้องของประชาธปไตยักเพื่อสิ่งแสบรักาาษาถ้าคุณต้องกโปรดอใชรักและดีรกิ่งไว้เพื่อเกื้อชันมินูเฮาแขงข้อ